สวัสดีเช้านี้ที่สุพรรณบ้านเรานะคะ วันนี้อากาศฝนตกพรำๆ แต่เช้าเลยทุกคน วันนี้ใครได้เมนูอะไรทานกันบ้าง คอมเมนต์บอกมาหน่อย สำหรับเมนูวันนี้ที่บ้านแสบจะทำเมนูข้าวต้มกุ๊ยนั่นเองนะคะ มาตอนนี้เดี๋ยวมาเริ่มทำด้วยกันเลยจ้า เด็ดใบเตยก่อน เพราะใบเตยอยู่ข้างบ้านนี่เองนะคะ สดๆ เลยจ้า หลังจากนั้นนำมาล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยจ้า และขั้นตอนต่อไปจัดใส่ลงหม้อไปเลย หม้อตั้งน้ำเรียบร้อย นำข้าวเย็นที่เหลือนะคะ แสบใช้เป็นข้าวเย็นที่เหลือจากเมื่อวาน นำมาหุงเป็นข้าวต้มกุ๊ยนะคะ ก็ดัดแปลงเมนูความอร่อยได้อีกหนึ่งนะคะ นี่เลยจ้า เติมเกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อเพิ่มความกลมกล่อมให้ข้าวต้มกุ๊ยของเรา หลังจากนั้นมาแวบนำหมูที่ซื้อมาจากตลาดนัดนะคะ 100 บาทนะคะ 1 ถุง ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่านะคะ ทุกคน เดี๋ยวต้องมาลองชิมดูว่าอร่อยหรือเปล่า ถ้าอร่อยจริงเดี๋ยวจะกลับไปซื้ออีกนะคะ ข้าวต้มของเราเสร็จแล้วตั้งกระทะใส่น้ำมันเลยจ้า เตรียมทอดหมูที่ซื้อมา เมนูอาหารวันนี้ที่บ้านแสบจะทานกันแบบง่ายๆ นะคะ เพราะว่าทั้งแม่ พ่อแสบและลูกๆ นะคะ ทานอาหารง่ายไม่เรื่องมากเลยจ้า จัดไปเมนูข้าวต้มกุ๊ยหมูทอดนะคะ เดี๋ยวทอดหมูให้เหลืองนิดนึงนะคะ ไม่ต้องแข็งมากเพราะว่าคนแก่จะทานไม่ได้นะคะ มาตอนนี้พ่อแสบนำเสนอเลยหมูแผ่นกรอบนะคะ เพราะว่าเมื่อวานซื้อมาถุงละ 35 บาท 3 ถุง 100 นั่นเองนะคะ ดูทุกคนบรรยากาศเช้านี้อย่างที่แสบบอกนะคะ ฝนตกพรำๆ แบบนี้ อากาศน่านอนจริงๆ เลยจ้า ขอกลับไปนอนต่อได้ไหม ไม่ได้นะจ๊ะ ต้องทำกับข้าวให้แม่ทานก่อนนะคะ เพราะว่าออกไปซื้อนอกบ้านไม่ได้นะคะ ตอนนี้หมูของเราก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แต่ต้องขอทำการหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ก่อนนะคะ เพราะว่าคนแก่ทานไม่ได้นะคะ ต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แบบนี้จะได้สะดวกในเวลาที่ทานนั่นเองนะคะ คนแก่ฟันไม่ดีเนาะทุกคน มาขั้นตอนนี้เตรียมนำหมูแผ่นกรอบนะคะ ที่เราซื้อมาใส่ถ้วยก่อนเลยนะคะ เพราะว่าจะได้สะดวกเวลาที่เราทานนั่นเองนะคะ มาตอนนี้อาหารของเราพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ครัวแม่แสบวันนี้นะคะ แม่ก็ทานง่าย ลูกก็ทานง่าย จัดไปเลยจ้า เมนูข้าวต้มกุ๊ยหมูทอด แถมมีหมูแผ่นกรอบด้วยจ้า มา เมนูเช้านี้กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ครัวแม่แสบเลยจ้า จัดไปเมนูข้าวต้มกุ๊ย ก็เสร็จไปอีกหนึ่งมื้อนะคะ สำหรับอาหารมื้อนี้ที่แสบมาเที่ยวพักผ่อนที่บ้านเมืองไทยนะคะ มาใช้ชีวิตแบบบ้านๆ นะคะ ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ทุกคนมีความสุขนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมแม่แสบครัวไทยในเบลเยียมนะคะ เดี๋ยวตอนนี้แสบขอมาชาร์จแบตเพิ่มพลังกันนิดหน่อยนะคะ แล้วกลับไปจะไปลุยงานต่อนะคะ ฝากพี่ๆ FC ช่วยเป็นกำลังใจให้แม่แสบครัวไทยในเบลเยียมด้วยนะคะ อย่าลืมกันนะคะ กับเมนูอาหารที่แสบทำขายร้านอาหารไทยในต่างแดน เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะคะ อีก 1 เดือนนะคะ แสบขอพักผ่อนให้เต็มที่ก่อนจ้า